ภายในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือวัดโพมีจารึกมากถึง 1,440 ชิ้น ซึ่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาองค์การยูเนสโกมีมติรับรองให้ขึ้นทะเบียนเป็นเอกสารมรดกความทรงจำแห่งโลกในระดับนานาชาติ จากเวทีการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษานานาชาติว่าด้วยแผนงานความทรงจำแห่งโลกของยูเนสโกครั้งที่ 10จารึกวัดโพเป็นมรดกภูมิปัญญาไทยที่มีความสำคัญเทียบเท่าระดับสากล บอกเล่าวิชาความรู้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจารึกสรรพวิชา บนแผ่นศิลายังถ่ายทอดเรื่องราวการสร้างวัดพระเชตุพนในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 และจารึกสุภาษิตพระร่วง รวมถึงรูปปั้นฤาษีดัดตน แสดงท่าทางการบริหารร่างกาย การนวดแผนโบราณ ที่สมัยรัชกาลที่ 1 และรัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าให้จัดทำขึ้น โดยองค์การยูเนสโกพิจารณาว่าจารึกวัดโพธิ์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของพระพุทธศาสนา วรรณกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งศิลาจารึกเรื่องฤาษีดัดตนมีความเป็นสากล และเป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์
ตำรายาตำรานวดนะ อันนี้ก็มีประโยชน์เป็นที่รู้จักแพร่หลายไปใน ต่างชาติก็นิยม นวดไทยนวดแผนไทย ก็มีคนสนใจศึกษาทั้งคนไทยคนต่างชาติเดี๋ยวนี้ก็เป็นธุรกิจที่นำไปเปิดนะ ทำกิจการกันทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก แล้วก็ฝรั่งเองก็สนใจแล้วตำรายาตอนนี้ก็ เริ่มมีการ รื้อฟื้นตำราการแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลใหญ่ๆหลายๆแห่งเช่นศิริราชมหาลัยมหิดลนี่ก็เริ่มจะฟื้นฟูคณะแพทย์แผนไทย
วัดโพมีชื่อเสียงด้านการนวดแผนโบราณ ซึ่งความรู้ทั้งหมดนี้ก็นำมาจากรูปปั้นฤาษีดัดตน แสดงท่าทางการบริหารร่างกาย การนวดแผนโบราณ รวมถึงจารึกต่างๆเหล่านี้ โดยในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะจะมีการจัดงานฉลองจารึกวัดโพ มรดกความทรงจำแห่งโลก 2554 ภายในงานนอกจากจะมีบริการนวดแผนโบราณแล้ว ยังจะได้ชมจารึกองค์ความรู้ต่างๆ รวมถึงมโหรสพสมโภชในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เช่นโขน ละคร มอญรำ ยวนหก และไต่ลวด
โขนตอนต่างๆนะฮะซึ่งโขนทุกตอนที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นโขนที่ปรากฏอยู่บน บานประตูพระอุโบสถนะฮะที่บานประตูพระอุโบสถของวัดพระเชตุพนเนี่ยจะมีภาพ จำหลักฝังมุกนะฮะบานฝังมุกของพระอุโบสถเป็นรามเกียรติ์ตอนต่างๆเราก็เอาตอนเหล่านั้นเนี่ยนะฮะมานำเสนอในการแสดงโขนเป็นประจำทุกวัน
สำหรับผู้ที่จะไปร่วมงานฉลองจารึกวัดโพธิ์มรดกความทรงจำแห่งโลก 2554 ก็สามารถไปได้ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมนี้ จนถึงวันที่ 2 มกราคม 2555 ที่สำคัญค่ะในคืนส่งท้ายปีเก่า 31 ธันวาคม 2554 ยังจะได้ร่วมฉลองรับศักราชใหม่ ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ ซึ่งมีพระสงฆ์ 185 รูป สวดธรรมจักรกัปปวัฒนสูตร และสวดเจริญชัยมงคลคาถาในเวลา 24 นาฬิกาด้วย สุบงกสุขแก้ว Voice TV รายงาน